สวัสดีนะครับกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ นี่คือรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับนี่ เหลืออยู่สิบกว่าคันนะครับ นี่ของแถม ชุดนี้เลยนะครับ พ่อบุญส่งนะครับจากรัตนบุรีนะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังเตรียมนำรถแทรกเตอร์นะครับ ขึ้นไปทำการส่งมอบรถนะครับ ให้ถึงบ้านลูกค้านะครับ วันนี้อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ข้างๆโชว์รูมของเรานี่เองนะครับ อยู่เทคนิคบ้านค้อนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับที่เคยมีรถไถคูโบต้านะครับ แล้วก็นำคันเก่านะครับมาเปลี่ยนเป็นรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด Special นะครับ เพราะว่ารถของลูกค้านะครับ เครื่องพังนะครับ ช่วงหน้างานพอดีก็เลยจำเป็นนะครับ ตัดสินใจที่จะต้อง นำคันเก่ามาเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะครับ กับคูโบต้าเราเจริญของเรานะครับ เก่าแลกใหม่ได้ราคาสูงนะครับ ได้เงินเหลือใช้ ราคาก็ได้สูงจริงๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับโปรโมชั่นช่วงนี้ของแถมของแจกก็เยอะนะครับ เงื่อนไขก็คุยง่ายง่ายนะครับ บริการถึงที่นะครับ ทำสัญญาถึงที่ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ไกลๆไปถึงที่นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ไปบริการ
วันนี้นะครับมาส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อยู่ที่เทคนิคบ้านค้อนะครับ ใครที่อยากย้อนวัยหนุ่มวัยสาวอยากมาสมัครเรียนนะครับ เป็นหนุ่มปวช ปวส สาว ปวส ปวช นะครับ มาได้เลยนะครับ นี่เปิดรับสมัครอยู่นะครับ ตอนนี้ ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ รถก็มาถึงบ้านแล้ว สวัสดีครับคุณยาย
ทักได้ผู้เบาไง
เออมาแต่ไสนอ
มาก็ไปเสนอว่าขอให้น้องเขา
โอ้ครับผม ครับผม ลงมาแล้วนะครับ ลงมานะครับ ทำสัญญาถึงที่นะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับกับ
แห้งแห้งแห้ง มาลำมารวยเด้อมาขำมาคูน
โอเค